อ่ะแล้วพ่อน้องไปอ่ะน้องไป
เอาเด็กมา
มาป้าป้าเป่าเร็ว เป่าเร็ว เป่าบ้านแล้วเป่าเป่า กินไหมกินไหม เด็กคนไหนกินเค้กบ้างยกมือ
ไม่หรอก เด็กผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
เด็กคนไหนมีดอกไม้ให้ เจ้าเดียวกัน ให้แม่หน่อย มามีได้ไหมครับให้มามีให้ดอกไม้มามีได้ไหม
ยังอึ้งอยู่
อึ้งอยู่เอาให้ดอกไม้หน่อย
ผ่านไม่ได้ชาร์จมา รอแป๊บนึง
เอามาให้ใคร
เดี๋ยวขอรูปรวมอีกทีนึงนะครับแบบวันเกิด ถือเค้กใช่ไหมครับอ่ะก็ โอเคแม่ถือนี่นึงฟอแม่ อ่า มองกล้องมองกล้องครับ พี่มา มองกล้อง โอเค โอเคครับขอบคุณครับ
มอบดอกไม้ให้แม่มามีสักนิดนึงไหม
เอาไว้เอาไว้
สงกรานต์ยังตอนสงกรานต์ยังให้เลยนะให้คุณยายนะ
โอเค
แข็งแรงจังเลยแม่ชม
ใครเอาอันไหนอ่ะ
ดีที่แม่ฟิตร่างกายไม่อีพ่อนี่ก็โอ้โห
อ่า
แข็งแรงเหมือนช้าง
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ
ฮะเห็นตัวจริงไงสายฟ้าพายุไง
อืม
ดูแต่คลิปดูแต่คลิป
นะฮะ
อะไรนะรูบิกอะรูบิก
ดูอีก <laughs> น่าสลดน่าสลดในตำนาน
ไม่ให้หมามียังให้หมามียัง ให้หมามี
อืม
มามีเหรอให้มามีอ่ะ จะไปหาเอาไปดูเต่า ไปดูเต่าป่ะไปดูเต่า เอากัน
โอเค
ลุงยอดครับ ผมไป
โอเค
เป็นคนที่
อ่า
อ้วนได้เลือกแล้ว
ว่าคือลุงยอด
ชมพู่จ๋าถือเค้กนิดนึงชมพู่ถือเค้กนิดนึง
อืม
กล้องนี้นะ ฉลองวันเกิดประจำในรายการ
ใช่จ้ะเขายังงงเลยจ้ะว่าวันเกิดเขาเหรอจ๊ะ
ก่อนนานมากนะ
<laughs> ที่มาไงฮะ
เลยจ้ะ
ตั้งหลายวัน
วันนี้ตื่นนี่เป็นการเตือนเลยนะ
ว่าจะถึงวันเกิดแล้ว
จะถึงวันเกิดแล้ว
ว่าจะถึงวันเกิด แสดงว่าไม่หืออือเลยในปีนี้
ไม่หืออือเลยยิ่งใกล้เลขสี่ยิ่งไม่อยากจะรู้เลย
หมวยจะปีนี้จะ40หรอ
ยัง
โอเค
หมวย40มันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะเนาะไม่ได้น่ากลัวเลยจริงๆ
ไม่แต่เอาจริงๆคือเราไม่พอยิ่งแก่ยิ่งไม่สนใจ
ถูกเอาหมวยไม่จัดปาร์ตี้ใช่ไหม
ขี้เกียจไม่จัดไม่ได้วางแผน
โอเค บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบายแฟนๆในแฟนเพจนิดนึงครั
อ้าวแฟนเพจ
บสวัสดีครับ